แปดบาท แปดบาทก็อาจจะเสียวได้เหมือนกันนะ โอเคดูไปเลย เออ ขอให้แตกแบบเนี้ย ฟันหนักๆไปเออ ไม่ถ้ามันไหลมันไหลยาวเลยนะเกมเนี้ยรู้สึก บวกอีกสองร้อยสี่สิบห้าบาท ทำไมได้น้อยกว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างคนเดิมนะพี่นะวันนี้มากับเกมแรคคูนนินจาแรคคูนนะเออเวลาประมาณตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มสี่สิบของวันที่เจ็ด เออลงน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนให้พี่ๆดูนะพี่ๆนะ เออวันนี้ก็มาติดตามขุนช้างด้วยนะครับนะเม้นกันเข้ามาได้นะอย่าด่าก็พอเดี๋ยวขุนช้างจะเสียใจเออ ไปกันเลยพี่วันเนี้ย จะได้หรือเปล่านะ เสียงไปนะแต่ภาพไม่ไป ก็ต้องรีเพิ่ม ลองกันดูที่เบสละสี่บาท มีทุนสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทวันนี้ ไปสักสิบหมุนก่อนพี่สี่บาท เออก็มาอยู่
分身。行くぞ。影分身。
ดูกันไปเรื่อยๆอ่ะเออ
奪え。
ป้าบเออ
分身。
行くぞ。
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมายาวอ่ะ บวกมาหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกเอ้ยหกสิบเก้าบาทจุดสี่สิบสตังค์ ลองซื้อฟรีดูไหมล่ะ
影分身。
เหมือนจะเข้าอีกนะเมื่อกี้นี่ ไปกันที่เบนละแปดบาท แปดบาทก็อาจจะเสียวได้เหมือนกันนะ กดเทอร์โบไปเลย
忍法。奪え。
เออ สวยแตกแบบเนี้ย
分身。行くぞ。
ฟันยับยับไป เออ
影分身。
เอ้ยถ้ามันไหลมันไหลยาวเลยนะเกมเนี้ยรู้สึก บวกอีกสองร้อยสี่สิบห้าบาท ทำไมได้น้อยกว่าสี่บาทวะเนี่ย
忍法。奪え。分身。行くぞ。影分身。忍法。
เออ ไหลแบบนี้หน่อย เออ
奪え。分身。
บวกมาแปดร้อยหกสิบหกบาทใช่ไหม เลขแปดหรือเปล่า ทำไมมันดูยากจัง เฮ้ย เฮ้ย เข้าโบนัสเฉย
この力を見せてやる。奪え。分身。行くぞ。
เออ ห้าสิบสาม
これは忍者の力。
ได้มาสี่ร้อยหกสิบสี่บาท
奪え。分身。
เฮ้ย จากโบนัสมาแล้วก็ไหลเรื่อยๆเลยว่ะ
行くぞ。影分身。
โทษทีนะพี่ไม่สบายเท่าไหร่ แต่ก็ไลฟ์ให้พี่ดูนะ
忍法。奪え。分身。
เออ เป็นไง
行くぞ。
บวกไปอีกหนึ่งพันสามร้อยบาท
影分身。忍法。奪え。分身。行くぞ。
มันเข้าจริงนะพี่ แต่มันเข้าทีละน้อย ยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
影分身。
แต่มันไหลเรื่อยๆอ่ะเกมเนี้ย
忍法。
แบบมาแบบไหลเรื่อยๆ แต่ว่าก็มาตลอดอ่ะเออ ลองเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบ็ดละสิบบาทดู
奪え。分身。行くぞ。影分身。忍法。奪え。
เออ
分身。行くぞ。影分身。
เฮ้ยรอบนี้ไหลดีว่ะ
忍法。奪え。
รู้อะไรไม่เท่ารู้เงี้ย รู้งี้มาตั้งนานแล้วไง เออ บวกมาสามพันสามร้อยห้าสิบสี่บาทอะครับผม เข้าโบนัสเฉยเลย กำลังว่าจะซื้อเลย
任せよう。奪え。
完全勝利だ。
บวกมา สองร้อยเก้าสิบบาท เหมือนจะแบบไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
奪え。
<coughs> น่าจะมีบัตรเบ็ดละสิบห้าเนาะ
分身。行くぞ。影分身。忍法。奪え。分身。
เออ
行くぞ。影分身。
โอ้ยแบบนี้ไล่ได้เรื่อย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะสองพันแปดอ่ะ หัวมาสี่พันหกร้อยหกสิบสี่เลยเหรอ เฮ้ยพอแล้วอิ่มแล้ววันเนี้ย ฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์ไอ้ขุนช้างด้วยนะครับนะเออวันนี้ขุนช้างก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะพี่นะกับทุน สามร้อยหรือสี่ร้อยนี่แหละจำไม่ได้เออ ก็ได้พี่ๆก็เห็นอยู่ปั่นมาสิบนาทีแล้วเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะพี่นะเผื่อมีคลิปใหม่ผมจะลงประมาณวันละสองคลิปนะพี่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีในปีใหม่ครับผมร่ำรวยเงินทองปังๆนะครับไปแล้วไป